เพื่อนท่านนี้บอกว่า เธอเนี่ยอยากออกกำลังกาย อยากสั่งจิตให้รักการออกกำลังกายทุกวัน เธอต้องการลดความอ้วน เราสามารถสั่งได้ไหม และสั่งยังไง สำหรับการสั่งจิตเนี่ยเราสั่งได้ทุกเรื่อง เขาทำงานตามคำสั่งของเรา จิตทำงานตามคำสั่งของเรา เราสั่งได้ทุกเรื่อง รวมถึงเรื่องของการลดความอ้วนด้วย แต่ แต่นิดนึง เราสามารถสั่งจิตได้ทุกเรื่องก็จริง แต่ The Law of Attraction ลงท้ายด้วย action นั่นแสดงว่าคุณต้องลงมือทำ action สิ่งนั้นจึงจะเกิดขึ้น การลดความอ้วนลดน้ำหนัก การสั่งจิตให้ตัวเองรักการออกกำลังกาย สั่งได้ แต่สุดท้ายมันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริง ขึ้นอยู่กับการ action ของคุณว่าคุณจะทำมันหรือไม่ ครูสอนแก่นแท้ ครูไม่ได้สอนให้พวกเราไป ไปอยู่กับความล่องลอยอะไรอย่างเงี้ย สั่งจิตสั่งจิตโดยที่ไม่ทำอะไร ครูสอนลึกๆให้เข้าใจจริงๆ โอเคไหม มาถึงวิธีการสั่งจิตให้รักการออกกำลังกาย อย่างแรกเลยนะ จินตนาการ เห็นว่าตัวเองกำลังออกกำลังกาย จะวิ่งหรือจะอะไรก็ได้ เห็นให้ชัดโดยภาพในจินตนาการ เพราะอะไร กฎแรงดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ ครั้งแรกในการออกกำลังกายของคุณเกิดขึ้นแล้ว ในความคิด และเหลือแค่ครั้งที่สองคือเกิดขึ้นในโลกมายา โลกแห่งความเป็นจริงที่เราอยู่ โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากที่จะสั่งจิตให้รักในการออกกำลังกาย ออกไปเลย ออกกำลังกายไปเลยในความคิดของคุณ ครั้งแรกเกิดขึ้นแล้วเนาะ หลังจากนั้นก็ให้ใช้ SelfTalk ข้อที่สองนะ ให้ใช้ SelfTalk ร่วมด้วย เพื่อเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆไปสู่ความเชื่อใหม่ ความเชื่อเดิมก็คือขี้เกียจไม่อยากออกกำลังกาย เบื่อไม่ชอบ ร้อน อ่ะสมมติ เปลี่ยนความเชื่อนี้โดยการ SelfTalk ใส่ชุดคำพูดใหม่ๆไปให้กับจิต ครูให้ชุด SelfTalk นี้ไป สำหรับท่านที่ต้องการที่จะเอ่อเปลี่ยนเส้นทางความเชื่อในเรื่องของการออกกำลังกาย ให้เป็นเส้นทางที่รักการออกกำลังกาย ฉันรักการออกกำลังกาย ฉันรักการออกกำลังกาย ฉันชอบการออกกำลังกาย ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันออกกำลังกายอย่างมีความสุขในทุกวัน แค่นี้พอเลือกเอาประโยคไหนก็ได้ ที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่ ใช้ในการ SelfTalk ใส่ชุดคำพูดนี้กับตัวเอง ส่วนข้อที่สามก็คือ คุณจำเป็นจะต้อง action แต่ในการ action ของคุณเนี่ย คุณจะต้องต่อสู้กับตัวตนเดิมๆในอดีต เขาจะมาณตอนที่คุณกำลังจะเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าวิ่ง คือสมมุติถ้าคุณอยากวิ่ง เขาจะมาในตอนที่คุณอยากที่จะออกจากบ้านเพื่อไปออกกำลังกาย ตัวตนเดิมๆจะมาในตอนนั้น คุณต้องต่อสู้กับเขาให้ได้ ถ้าเขามาในรูปแบบของความคิด อย่าไปเลย นอนอยู่บ้านเถอะ ต่อสู้กับเขาให้ได้ นี่เป็นหน้าที่ของคุณเพื่อให้เกิดการ action สั้นๆ ด้วยคำว่า ฉันจะไป พูดแค่นี้พอ ถ้าความคิดเหล่านั้นมาฉุดรั้งคุณไม่ให้ไปออกกำลังกาย พูดสั้นๆ ฉันจะไป และออกไปเลย เด็ดขาด การสั่งจิตให้คุณรักการออกกำลังกายจึงจะบังเกิดขึ้นจริงในโลกมายา การออกกำลังกายครั้งนี้จะได้ผลไวกว่า เร็วกว่า เพราะคุณใช้กฎแรงดึงดูดร่วมด้วย คิดว่าครูตอบครบเรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็หมั่นฝึกฝน แล้วก็ลงมือทำมันจึงจะเกิดขึ้น